สวัสดีครับมาพบกับหรั่งพระนคร Official อีกแล้วนะครับวันนี้นี่ผมนั่งอยู่กับนี่นะฮะ พี่เอสบางแคหรือเขาเรียกกันว่าพี่เอส
ใช่ครับ
เอบี
บี ฮาร่า
ฮาร่าสวัสดีเป็นทางการนะฮะโอ้โห
ครับผม สวัสดีครับผมสวัสดีครับ
พี่เอสเนี่ยเป็นหนึ่งคนนะครับท่านผู้ชมที่เคยผ่านชีวิตผกผันในสถานพินิจหรือศูนย์ฝึกหรือง่ายๆว่าคุกเด็กเยาวชนเนี่ยในยุคสมัยที่ค่อนข้างป่าเถื่อนและรุนแรง
ใช่ครับ
ผมว่าเรื่องราวของพี่เอสเนี่ยน่าจะเป็นแรงบันดาลใจและเตือนสติกับกลุ่มคนที่เป็นวัยรุ่นอาจกำลังจะหลงผิดในเส้นทางแบบนี้ก็ได้
ครับผม
อดีตกับปัจจุบันมันคงไม่ต่างกันสักเท่าไหร่
ใช่ครับ
เอาละครับขออนุญาตนะพี่เอส
สวัสดีครับ
ปัจจุบันพี่เอสบ้านอยู่ไหนเนี่ย
อ่าปัจจุบันนี้บ้านผมอยู่เพชรเกษมห้าสิบเอ็ด
เพชรเกษมห้าสิบเอ็ดพี่เป็นคนถิ่นฐานเกิดโตที่นี่เลยไหม
ไม่ไม่ไม่จริงๆแล้วผมผมไปอ่า โตที่ท่าพระ
อืม
แล้วก็ ย้ายถิ่นฐานมาอยู่พระโขนง
พระโขนง
ใช่ครับผมตอนนั้นอยู่สุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ด
สุขุมวิทเจ็ดสิบเอ็ด
ครับผม
อยู่นานแค่ไหนเนี่ยพี่
โอ้ก็ประมาณร่วมๆกับสิบกว่าปีได้ตั้งแต่เด็กเลย
เออ
อืมก็คือพ่อแม่ก็ย้ายไปอยู่พระโขนง
อืม
ก็ไปเรียนหนังสือที่นั่น
ครับ
อ่าก็แถวย่านพวกเอ่อเขาเรียกว่าอะไรอ่ะสุเหร่าพวกอิสลามเยอะตรงนั้นอืม
อ๋อ อ่าใช่ เสร็จแล้วจับพลัดจับผลูยังไงกลายไปเป็นพี่เอสบางแคได้เนี่ยย้ายไปตอนไหนอะไรยังไง
ก็คือหลังจากที่ปล่อยเอ่อเกณฑ์เข้าไปข้างในแหละแล้วก็ย้ายมาอยู่แถวเอ่อหนองแขม
อ่ะงั้นเดี๋ยวก่อนฮะ ขอย้อนกลับไปหมายความว่าสมัยพี่อยู่อ่อนนุชเนี่ย
นะฮะ
พี่ก็เริ่มเรียนแล้วก็เริ่มเกเรถูกจับเข้าไปในสถานพินิจก่อน
ใช่ครับผม
อ่ะงั้นผมของั้นย้อนกลับไปเลยผมเข้าใจว่าพี่มาเกที่บางแคงั้นย้อนกลับไปก่อนเลย
ไม่ไม่
วัยเรียนเนี่ย พี่เป็นคนลักษณะแบบไหน
ก็คือปกติแล้วก็เป็นคนที่ ไม่ชอบเรียนหนังสืออยู่แล้วเพราะว่าที่บ้านก็
อืม
อ่าฐานะค่อนข้างยากยากจนก็คือว่าพี่น้องห้าคน
อืม
ก็คือเราอะ ไม่ชอบเรียนหนังสืออยู่แล้วชอบตามเพื่อนชอบเที่ยวตามเพื่อน
อืม
อ่าจุดเริ่มต้นของของการตามเพื่อนแหละก็ทำให้เรา พลาด
อืม
เข้าไปติดข้างใน
อ่ะตอนนี้ในช่วงที่พี่กำลังเริ่มตามเพื่อนเนี่ยช่วงประมาณมอะไรพอจำได้ไหม
คือตอนนั้นมหนึ่ง
มหนึ่ง
พอผมเรียนเรียนไม่จบมหนึ่งด้วยซ้ำไป ตอนนั้นอยู่ที่โรงเรียนสมพงคา
อืม อ๋อเรียนปทุมคงคา
อ่าใช่แล้วทีนี้ไปเกไปมีเรื่องก่อนแล้วออกจากโรงเรียนกลางคัน
กลางคัน
อืม
ตอนนั้นครอบครัวพี่คุณพ่อคุณแม่อยู่ครบไหม
อยู่ครบ
เขาก็ดูแลพี่ดีไหม
ก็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 ดีอ่ะเขาก็ดูแลดีมามาตลอดแหละแต่ด้วยด้วยว่าเราติดเพื่อน
อืม
เราเกเรอะไรเงี้ย
อืม อืม
อืม
อ่ะพอเข้ามหนึ่งปุ๊บ แล้วไปตีกันเสร็จออก
ออกจากโรงเรียน
อ่ะ
ทีนี้ก็อ่ ไม่เรียนหนังสือเลย
ครับ
ก็ไปอยู่กับเพื่อน ไปนอนกินบ้านเพื่อน
อืม
ไปเล่นยาไปเสพยุงเสพยาไปขายยา
อืม อืม
สมัยนั้นยาบ้า แล้วก็พวกผงขาวสมัยนั้นก็เรียกว่าแปะ
อืม อ๋อ
อ่าตอนนั้นนะใช่ครับผมแล้วก็
ยุคนั้นเลย
หลังจากนั้นมาก็เดินสายนี้มาตลอด
อืม
อ่าจนมาพลาดพลั้ง
คือหมายว่าเดินสายขายด้วยเสพด้วย
ขายด้วยเสพด้วยครับอืม
อ่าจนพลาดพลั้งโดนจับครั้งแรก
ครับผมครั้งแรกอ่าโดนจับสถานพินิจบ้านเมตตา
อืม
ปีสองพันห้าร้อยสามสิบแปด
โอ้โห
ยี่สิบสองพฤษภาคม
จำได้เป๊ะ
อ่านั่นผมจำได้ว่าผมสักไว้ข้างขาไง
<laughs> สักไว้ที่เท้าเลยนะท่านผู้ชม
ใช่ใช่วันนี้ผมเข้าวันแรกเลยนะอ่านั่นแหละผมก็สักเอาไว้
เออ เออ แล้วโดนโดนคดีแล้วฮะ
คดีอ่ารอบแรกนะคือผมพอดีชิงทรัพย์
อ่าโดนชิงทรัพย์เอ้าพี่ขายยาพี่เสพยาแล้วไปชิงได้ไงอ่ะ
อ่า ก็คือมันไม่พอ
อ่า
มันไม่พอใช้แล้วอีกอย่างหนึ่ง คือเราจะเอาเงินไปหมุน
อืม
อ่าจะเอาเงินไปหมุนแล้วก็เอามาเสพยาด้วย
อืม
อืมแล้วก็มาเสพยาด้วยแล้วก็ขายด้วย คือเราเงินเราไม่พอไม่พอหมุน
อืม ก็ชิงทรัพย์
ใช่ชิงทรัพย์
ยาเสพติดพาไปชิงทรัพย์
แน่นอน <laughs> ใช่ครับผม
ไม่ใช่ไม่ใช่ทำชิงทรัพย์เป็นอาชีพนะครับคือยาเสพติดเนี่ย
ใช่ ใช่ใช่
พาไปชิงทรัพย์
ใช่ครับผม
ตอนนี้ศาลตัดสินเท่าไหร่พี่
ก็ตอนนั้นศาลตัดสินมาตอนแรกอ่า สามปี
อืม
ตอนนั้นสามปีนะเพราะว่าผมอ่าผมรับสารภาพ
อืม
เขาลดได้กึ่งหนึ่งหรือปีหก
อืม ปีหก
แต่จริงๆแล้วจริงๆแล้วว่าผมไม่ถึงปีหกหรอกประมาณปีกว่า
เพราะ
เพราะว่าผมเป็นเยาวเอ่อนักโทษชั้นดี
อ๋อตอนอยู่บ้านเมตตาเนี่ยคือทำตัวดี
อืม อ่าชั้นดีตอนนั้นดีช่วงดีช่วงแรก
ดีช่วงแรก
ดีช่วงแรกคือเรายังไปใหม่ๆแล้วก็คือเราพยายามอยากจะออกจากคุกให้ให้ไวสุด
เออ เออเออเออ
ดีช่วงแรกแต่มาเสียช่วงปลาย
ช่วงปลาย
ช่วงปลาย
ยุคของพี่เนี่ยก็คือสมัยบ้านเมตตายังอยู่ที่เนี่ยแจ้งวัฒนะใช่ไหมหลักสี่เนี่ย
ใช่อ่าแต่ดอนเมืองอ่าใช่ตอนนั้น
อ่าใช่ อ้าวตอนนี้พี่อยู่บ้านเมตตาเข้าไปเนี่ยเป็นยังไงบ้างในยุคนั้น
โอ้โหความรู้สึกตอนแรกเลยที่เข้าไปเหยียบเลยนะ
เออ
บรรยากาศมันเออคึม มันมันมีกลิ่นแบบ อับ
เออ
เดินไปแล้วแบบโอ้โหเห็นคนตัวลาย
เออ
สักกันกรีดแขนเป็นน้ำบ้างกรีดหัวกัน
อืม เออ
คือใหญ่กลับบ้าน
เออ มันเหมือนเข้าไปเจออะไรวะเนี่ย
เข้าไปแล้วอะมันไปไม่ได้แล้วอะมันก็ต้องแบบเดินหน้าแล้วนะ
เออ เออ
แล้วเราเข้าไปเราไม่รู้ว่าเราจะวางตัวยังไง
อ่า
ไม่รู้จะวางตัวยังไง เราไม่รู้ว่าเราจะดำรงชีวิตยังไงในในสถานที่แบบนี้เพราะเราไม่เคยติด
เออ เออ
อาจจะเคยดูหนังผ่านตาผ่านอะไรมาบ้างแต่เราไม่เคยติดจริง
เออ เออ
ความรู้สึกว่าคิดถึงบ้านทีเลย
เออ
แต่เพื่อนเนี่ยไม่คิดถึงแล้วคิดถึงบ้าน
เออคิดถึงบ้านแล้วตอนนี้เพื่อนไม่เอาละไว้ก่อนไว้ก่อนเพื่อน
ใช่คิดคิดถึงพ่อแม่
เออ
แต่ว่าเราต้องอยู่ให้ได้อยู่กับมันให้ได้อะ
เพราะว่าเขาเขาสั่งให้อยู่แล้วอ่ะ
ใช่มันมันมันมาทางด้านนี้เพราะว่าแม่ผมกับพี่สาวมานะก็ก็คือคุยกับผมนะว่าจะประกันตัวไหม
มันกลับไม่ได้ อืม
ผมตัดสินใจไม่ประกันไม่ประกันตัวนะ
เหตุผลที่ตัดสินใจไม่ประกัน
คือมันเหมือนว่าเรื่องราวที่ผ่านที่เกิดขึ้นเนี่ยเราทำตัวเอง เราสร้างความเดือดร้อนให้กับทางบ้านอะไรหลายๆอย่าง
อืม
คือเราไม่อยากให้ทางบ้านเดือดร้อน
เออ
คือ เราลูกชายพออะ
อ่า
เราคิดอย่างนั้นนะ
อ่า
คือเราผิดแล้วก็รับรับผิดของเราเอง
เดี๋ยวขอตรงนี้เลยฮะ
อือฮึ
โดนใจมากเลย
ใช่ครับผม
ยุคของผมเนี่ยลูกผู้ชายปลอมฮะไปสร้างปัญหาเองปุ๊บพอติดคุกแม่พ่อประกันต้องประกันวันนี้ต้องออกวันนี้ต้องออกวันนี้
<laughs> ใช่ใจผมก็อยากประกันนะ
เออ
คุยกับพี่สาวผ่านอ่าที่ห้องเยี่ยมเนี่ย
อืม ครับ
แม่ก็น้ำตาคลอเบ้า เราไม่อยากเห็นแม่เป็นอย่างนี้ไง
อืม
เราก็เราตัวเราเองเราทำตัวเราเองเราเกเรสมัยเด็กเราเราเราทำตัวเราเอง แต่ใจบอกเขาว่าไม่ต้องประกันหรอก
อืม
ขอรับผิดอยู่ข้างในดีกว่า
อืม
ก็เลย จำใจต้องอยู่ให้ได้ต้องอยู่กับมันให้ได้
อืม อืม
ผมก็เลยเลยตัดสินใจอยู่ที่นั่นไปเลย
อ่ะอยู่เลย
อืม
เอาละ
แรกๆก็เป็นนักโทษดีอยู่นะ สมัยนั้นแต่ป่าเถื่อน
ป่าเถื่อน
ป่าเถื่อน
ผมอยากจะรู้ว่าคำว่าป่าเถื่อนในบ้านเมตตายุคของพี่เนี่ยสามแปดถูกไหม
ใช่ครับผมสามแปด
ที่พี่เห็นน่ะมีอะไรบ้างที่สะเทือนใจ
โอ้โห ยกยกพวกยกหอนอนตีกันในสนามบอลเลย
โอ้โห
ยุคสมัยเอ่อหน่วยหน้าแดงหรือพวกบี
อืม อืม
พวกนี้นะคือแบบสนามบอลนี่นะไล่แทงกันโอ้โหเหมือนในหนังอ่ะ
เออ
เราไม่คิดว่าโอ้โหนี่นี่เรามาอยู่ในโลกแบบนี้แล้วเหรอ
เออ
เฮ้ยนี่เหตุการณ์จริงนะเราไม่ได้ฝันหรืออะไรนะ
เออไม่ใช่เมื่อก่อนเราเห็นแม่งตามทีวีใช่ไหมแต่นี่คือของจริงละ
ใช่ ใช่เพราะเราเห็นสมัยนั้นตีกันแบบ ต่อหน้าต่อตาเลยบางทีแม้ทั้งเรากินข้าวในโรงอาหารเนี่ย
อืม ครับ
บางทีพวกก็ดักแทงคอกันข้างเราเงี้ย
โอ้โห
คือมันแบบโหนี่คือเด็กนะนะ สมัยนั้นสิบสี่สิบห้ามันแรงขนาดนั้นแล้วนะ
เออ เออคือคืออายุเนี่ยเด็กเลยแต่วิธีการทำเนี่ยมันดูไม่เด็กเลย
เราก็ ไม่ใช่แล้วมันมันมันป่าเถื่อนมันแบบมันดูแล้วโหดโหดเกินความเป็นเด็ก
เออ
อืม แล้วทีนี้มันเหมือนประสบการณ์พวกนี้มันสอนเรา
สอนให้
ให้เราอยู่ให้เป็นกับมัน
อืม
อยู่ให้เป็น
อืม
นะคือเราต้องตามน้ำมัน
อืม
บางสิ่งบางอย่างถ้าเรายอมเขาได้เรายอม
ครับ
นะแต่บางสิ่งบางอย่างที่ว่า มันไม่สมควรจะยอมเราก็ไม่ยอม
อืม
เพราะว่าเราต้องเอาชีวิตตัวเราเองรอดให้รอด
เอาล่ะนี่มันเข้าเส้นทางเกเรโดยที่แบบว่าเพื่อเส้นทางชีวิตต้องไปให้รอด
ต้องไปให้รอด
เพราะยุคของพี่เนี่ยถ้ายอมนะโอ้โหยอมตายเลย
ไม่ได้ไม่ได้เลยยอมก็คือเรียบร้อยเลย
เรียบร้อยเลย
เพราะข้างในเผลอใจไม่ได้ เผลอใจบางทีพวกลากคอก็ไปกระทืบมากในในบล็อกมากอะไรเงี้ยบางทีรวม
เออ เออ
กระทืบเราเงี้ยอืมใช่
เออลุมมั่งอะไรบ้าง
แต่หลังจากนั้นมาผมก็เลยมีความรู้สึกว่าผมต้องสู้
อืม
ผมจะไม่ยอมให้พวกนี้ทำฝ่ายเดียว
อืม
เพราะว่าใจเราก็เกเรตั้งสมัยเด็กๆอยู่แล้วไง
อ่า
คือถ้าเราไปยอมเขามากๆเนี่ย มันเหมือนกับเป็นเป็นเบี้ยล่างเขาอะ
อืม
เขาใช้เขาทำทุกอย่าง
ซักผ้าก็ต้องทำถ้ายอมนะเกงในก็ต้องซักแม่งทำหมดอ่ะ
ซัก ผมพูดแบบไม่อายผมเนี่ยเคยซักกางเกงในตักยืนตักพัดลมให้เขามาแล้วนะ
อืม เอ เออ
สมัยที่ไม่มีอะไรเลยนะ
ครับ
ยืนต่างเกงในจนกางเกงในแห้งนะครับ
<laughs> นี่คือ
นี่คือเรื่องจริงนะครับ
ผมก็โดนมา
แล้วกางเกงในสมัยนั้นนะพวกลอตโซ่
เออ
แอปเปิล
เออ
กางเกงในสมัยนั้นยังต้องล็อกโซ่เลย
ใช่ใช่เดี๋ยวหายหมด
เพราะโดนขโมยหมด หายหมดพวกริมแดงอะไรพวกนี้
เออเออ
อืมเป็นอย่างนั้น
นี่คือบางทีคนก็ไม่รู้นะว่าแบบความความนายเด็กวัยรุ่นบางทีไม่รู้ว่าแบบโอ้โหอยู่ข้างในเนี่ยเป็นขนาดนี้นะ
ใช่ใช่เพราะว่ามันเกินเด็ก
มันเกินเด็ก
อ่าแบบมันใจร้อนเด็กโอ้โหดูมันแรงทุกคน
เออแล้วพอหลังจากนั้นมาพี่เริ่มอยู่ว่าไม่ตาเนี่ยพอที่ว่ามาดีๆทำตัวดีรู้หลบรู้หลีกได้ถูกไหม
อ่าใช่
มาพอมาไปปลายเริ่มเกณฑ์นี่มันเพราะโดนอะไรอ่ะ
คืออ่า มันมีความรู้สึกว่าเราเหิมเกริมตัวเอง
อ๋อ
มันเหมือนว่าเราอยู่แบบว่าเราไม่ยอมใครแล้วนี่
อ่า
เขารู้สึกว่าเฮ้ย มันเป็นอย่างนี้นี่เองเว้ยเฮ้ย
อ่า
ไอ้สมัยพวกที่เขาอยู่กันมาเนี่ยมันต้องเป็นอย่างนี้จริงๆเว้ยเฮ้ย
อืม
มันต้องอยู่แบบแบบเป็นใหญ่ในนี้ต้องต้องต้องแย่งพื้นที่ตรงนี้ตลอดเวลา เราพอเราแย่งพื้นที่ตรงนี้ได้มาปุ๊บเนี่ยเรามาครอบครองพื้นที่ตรงนี้ได้แล้วเราสมัยบ้านเมตตาปีนี้ผมคับบ้านอยู่
ครับเลย
คับบ้านอยู่
ไม่ไม่มีใครรู้เนี่ย
มีมีเพื่อนบางคนที่รู้อยู่ก็
พี่พี่ไม่เคยพูดเลย
อ่าใช่ผมมาคับบ้านผมมาคับผมคุมตั้งแต่หอนอนหนึ่งยันหอนอนนนเนี่ย
คือถ้าเกิดคับบ้านเนี่ยคือถือว่าที่สุดแล้วก็คือเบอร์หนึ่งแล้ว
ใช่ เพราะสมัยนั้นล็อกไว้แผลอยู่กับผม
โอ้โหล็อกเจอเจอกันอยู่
อ่า
อ๋ออยู่พี่ล็อกนนท์เนี่ยอ่า
ล็อกร้อยแผลนี่เดินมาเข้าแต่สมัยเด็กล็อกร้อยแผลนี่คือ
อ่า
buddy ผมข้างในเลย
อ่า
พอล็อกร้อยแผลนี่ เอ่ยติดหมดทุกอย่าง
เออเขาเนี่ยผมเจอวัยหนุ่มเนี่ยลูกราชทัณฑ์เจอแต่ศาลเด็กสิบหกไร่ก็เจอโอ้โห
ใช่แล้วจะมีโจใต้
โอ้โห
อ่าพวกโจใต้แล้วจะมีอ่าผมจะเลี้ยงผมจะเลี้ยงนักมวยไว้สองคน
เออ
ประเด็กพระโขนงจะชื่อชื่อชื่อหนึ่งกับชื่อแบงค์
อืม
แต่เป็นซามูผมซ้ายขวาแต่เป็นนักมวย
อ่า
เพราะฉะนั้นผมว่าเหมือนไม่คนมีอิทธิพลเนี่ย
อ่าคือพี่เอสเนี่ยไปถึงบ้านแม่ตาเนี่ยอันนี้เล่าแบบแค่เร็วๆนะไปถึงจุดคับบ้านเลย
ใช่ครับผมนะครับบ้าน
ผมถามพี่นิดนึง ความรู้สึกที่พี่ไปถึงจุดคับบ้านก็คือเป็นขาใหญ่ที่สุดเบอร์หนึ่งในบ้านแม่ตาเนี่ย
อืม
ในวัยนั้นน่ะมันทำให้พี่เป็นยังไง
ลืมตัวเอง
อืม
ลืมความเป็นตัวเอง
อืม
คือเราอยู่ข้างในเราเราอยากได้อะไรเราก็ต้องได้
อืม
เพราะบางทีอ่ะอ่าบางทีเด็กบ้านเราญาติเยี่ยม
อืม
เรามีเงินเรามีเรามีเงินเข้ามา
อืม
เรามียาเสพอยู่ข้างใน
อืม
คือเราเราใช้ชีวิตเหมือนคนข้างนอกได้
อ่า
บางทีเราอยากกินของดีๆเราก็สั่งให้เจ้าที่
อ่า
เสาลอกข้างกำแพงมาให้เราทำกับข้าวให้เรากิน
อ่า อ่า
สั่งกับข้าวเขาแต่เขาค่อนข้างจะแพงหน่อย
อ่า
<laughs> อะไรประมาณเนี้ย
จ่ายตังค์เจ้าที่แพงหน่อยในยุคสมัยอดีตนะครับคือเจ้าที่โกงกิ่นมีทุกที่อยู่แล้ว
ใช่ ใช ใช่ใช่
ปุ๊บพอพี่ไปถึงจุดตรงนี้ปุ๊บลืมตัว
ลืมตัว
มันทำให้พี่เนี่ยทำร้ายคนสุ่มสี่สุ่มห้าเลยไหม
ใช่เกเรคือเราไม่ได้ตั้งใจก็ทำ
อืม
เด็กส่วนใหญ่จะกลัวผมหมด
อืม
พวกนั้นจะกลัวผมหมดก็คือเรามีชื่อ
อืม
พอเรามีชื่อปุ๊บเนี่ยก่อนที่ผมจะขึ้นเนี่ยรู้สึกว่า ผมมาเคยโดนเก็บ เก็บทีหนึ่ง
อ๋อ
ผมเคยโดนเก็บทีหนึ่ง
เคยโดนมาก่อน
อืมเคยก่อนที่ผมจะมาขึ้นแทนรุ่นใหญ่ชุดนี้นะ
หมายถึงว่าก่อนหน้าพี่เนี่ยมันมีชุดคับบ้านอยู่แล้ว
ใช่
ก่อนที่พี่จะไปถึงเนี่ย
อ่าฮะ
พี่เจออะไร
ผมโดนพวกขับบ้านเนี่ยเขาเก็บผม
เก็บ
ก็คืออ่าแค่เรื่องไอติม
อืม
เด็กบ้านผมเยี่ยมเยี่ยม
ครับ
แล้วก็โดนดักปล้น
อ่า
แต่คนดักปล้นเนี่ยผมก็รู้จักเขาอยู่แล้ว
ครับ
แต่คนเนี้ยค่อนข้างเกเรหน่อยเพราะว่าอยู่หอนอนสาม
อ่า
นะแล้วทีเนี้ย ผมให้เขาได้แค่บางส่วนเฉยแต่ผมไม่ได้ให้เขาหมด
อืม ครับ
เพราะผมว่ามันมันมันไม่ถูกต้อง
เออ
คุณจะมาดักปล้นลูกน้องเด็กบ้านผมหมดเลยมันก็ไม่ได้
เออมันดูน่าเกลียดไปหน่อย
ผมให้ในส่วนที่ผมให้ได้
เออ
และขายยาคนนี้ก็ชี้หน้า บอกผมว่าเด็กขึ้นหอนอนเจอกู
อ่า
คือความรู้สึกแล้วมันมันมันใจไม่ดีแล้ว
อืม
เพราะเราไม่รู้ว่าเราต้องเจออะไรไง
ครับเขามีพรรคมีพวกด้วย
แล้วพวกนั้นเขาก็ก็คับกันอยู่แล้วไง
อืม
ก็ชุดนั้นน่ะที่ส่งไปสิบหกไร่ประมาณสี่สิบคนเนี่ย
อืมอืม
ก็คือชุดที่เขามีพวกอิทธิพล
อ่าคุณอิทธิพล
อ่าก็รุ่นนั้นที่กระทืบผมไว้
อืม
เสร็จปุ๊บ
ขึ้นเนี่ยปุ๊บเจอเลยไหมเนี่ย
โดนเลยเอ็ดมานี่ดิ ไอ้
ขึ้นไปถึงเรียกมาเลยเรียกเอ็ดมานี่ดิ
ใช่ใช่ ใช่แล้วเขาสั่งให้เด็กเนี่ยแอบข้าง
อ่าคือในในกฎของของของศาลเด็กก็คือเด็กต้องแอบฆ่าไปแหกให้หมดเหลือพื้นที่
ในหอนอนน่ะ แอบข้าง ใช่ใช่แล้วทีนี้เขาให้ผมนั่งตรงกลาง
ปึ๊บ อืม
ตรงกลางเนี่ยจะเป็นพวกที่เก็บที่นอนที่เขาพับอะไรเงี้ยอยู่ตรงกลางเนี่ยเขาก็ให้ผมมานั่งตรงกลาง
อ่าอ่าอ่า
เขาก็บอกทำไมไอ้สัตว์มึงมีฟอร์มเหรอ
โอ้ด่าพี่เลย
เรารู้ตัวแล้ว ว่าเราต้องเจออะไร
อืม
แต่เราเผลอใจ
อืม
เขาซัดเข้าคอผมเลยอย่างแรกเลย
เตะเข้าพี่เลย
ไม่มีโอกาสตั้งตัวเลย
อืม
พอผมล้มปุ๊บเนี่ยย่ามผมเละเลยทีนี้
เขาก็อ่าโอเค
อ่าย่ามผมเสร็จแล้วผู้ก็มาสกรรมผม
ซ้ำอีกอืม
สี่ห้าคน เรื่องวันนั้นน่ะ ขาใหญ่ในหอนอนเตียนเองเพราะผมคนเดียว
เพราะ
<laughs> เพราะผมคนเดียวที่ว่าเลื่อยติมและคนที่กระทืบผมเนี่ยอ่าเพราะบ้านผมอ่ะก็เลยมีปัญหากับคนนี้
ก็เลยหมายความว่าคือคนนั้นเนี่ยเล่นพี่เนี่ยยับเลย
ยับเลยแล้วพอบ้านผมออกตัว
แล้วพ่อบ้านที่พี่อยู่ด้วยก็ไม่ยอมลูกบ้านฉันโดนแบบนี้
ไม่ยอมไม่ยอม คือต่อหน้าต่อตาพ่อบ้านผมอ่ะ
เออ
คือไม่ให้เก็บว่าอ่าพี่ผมแหละประมาณนั้นแหละ
อืม
แล้วคือมันปัญหาวันนั้นมันเกิดขึ้นเนี่ย เป็นจุดเริ่มต้นผมคนเดียว ขาใหญ่ทะเลาะกันเองหมดเลยตีกันเองทะเลาะกันเองวางมวยกันเองหมดเลย
เออ
อ่าเละเทะไปหมดเลยโอ้โห
เละเทะตุ้มเป๊ะทะเลาะหมดเลยเพราะว่าเออ
แล้วเราอ่ะสภาพเราไม่มันไม่ได้สนใจเราเลยนะ เราหัวพิงอยู่กับกำแพงแล้วอ่ะ
เออ
คือคอเราพับแล้วอ่ะว่าง่ายคือแบบไม่ไหวแล้วอ่ะ
อ่าอ่า อืม
เพดานหมุนตลอดเวลา
อ่าโดนหนักโดนหนักโดนหนัก
เพราะเราโดนไป เป็นอาทิตย์
อืม
กว่าจะหายหมุนตลอดเนี่ย
อืม
ลืมตาขึ้นมาก็หมุน
อืม
โอ้โหแม่ง
ความป่าเถื่อนของมันนะ
ผมก็คิดว่ารอวันพลาดเพราะคนเราต้องมีวันพลาดอ่ะเพราะใจผมก็ผูกใจเจ็บ
อืม เป็นเรื่องธรรมดาแต่ดีนะเราไม่พิการหลายคนเด็กพิการเลยนะ
อืม ใช่ใช่โห
โอ้โห
ดีที่ผมยังมียัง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 ฟื้นขึ้นมาได้ตรงนั้น
อ่า
นะแล้วทีเนี้ย ก็ยุคนั้นปล่อยเออถูกส่งไปสิบหกไร่เพราะว่าโดนพวกอิทธิพล
อ่า ครับพี่จะขึ้นเลยตอนนี้
ผมก็เลยมาขึ้นแต่จริงๆแล้วมันมีคนที่พยายามจะขึ้นหลายคน
อืม อ่า
แต่ผมอ่ะ ใช้กฎที่ว่า เก๋ากว่า
อ่า
คือคนไหนจะขึ้นกดคนไหนขึ้นกด
อืม อืม
จนตัวเองมายืนหนึ่งได้
อืม
ก็อยู่กับ ยุคผมมา ยุคจากหลังหลังที่ว่าถูกส่งมาสิบหกไร่อ่ะถูกมีอิทธิพลเนี่ยยุคผมมาอยู่ยุคที่ว่า ไม่มีขาใหญ่ตีแล้ว
อ่าพอพี่ขึ้นมาปุ๊บเนี่ยขาใหญ่จะไม่ตีละ
ไม่มีแล้วผมกดทุกคนคนไหนที่พยายามจะขึ้นมาผมกดทุกคน
อ่า อืม
แล้วพอผมกดขึ้นได้ผมก็มีอิทธิพล
อ่าใช่
กลายเป็นผู้มีอิทธิพล
อืม
ก็เลยถูกส่งมาสิบหกไร่
อ่าแป๊บหนึ่งนะพี่ยังไม่ได้ปล่อยใช่ไหม
ยังยังยังมาปล่อยสิบหกไร่
ก็คือพอพี่เป็นขาใหญ่ครับบ้านบ้านเมตตาเสร็จแล้วเจ้าที่บอกว่าเยอะไปแล้วเรา
มีอิทธิพล
อ่าไปเลยนะไปสิบหกไร่เลยบ้านกรุณาเลยโอ้โหเถื่อนจัดสุดๆอ่ะอืม
สิบหกละใช่ โห
ยุคพี่เนี่ย
ก็ผมมีชื่ออยู่ตรงนั้นสิบหกไร่เนี่ยก็มีคนรอเก็บผมหลายคนนะ
โอ้แน่นอนอยู่แล้วล่ะพี่ <laughs> เพราะส่วนใหญ่บ้านเมตตาไปโดนหมด
แต่ ผมถูกส่งมาตอนนั้น ใส่กางเกงในตัวเดียว
เก่งในตัวเดียวเลยไปเลย
ใช่เดินเข้าสิบหกไร่เลย
เอาแล้วโอ้โหสิบหกไร่
เข้าปุ๊บเข้าหน้าประตูทางสิบหกไร่เจ้าที่ค้นตัวใส่ถุงมือล้วงตูดล้วงอะไร
อืม
อ่าแล้วก็ไม่เจอเขาอะไรผิดกฎหมาย
ครับ
ก็เลยไปขึ้นเข้าแถวขึ้นหอนอนไอ้ตัดผมอ่ะ
อ่า
ฉะนั้นผม ผมไปเจอคู่ คดีผมที่ว่าเคยเล่นผมไว้
นะคือเจอโจทย์
จะโจทย์
เจอโจทย์ไม่เรียกว่าคู่นี้เจอโจทย์เจอโจทย์
ไม่พูดดิอ่าใช่จะโจทย์ชี้หน้าผมบอกเดี๋ยวมึงเจอกู
เอาอีกแล้วคำนี้อีกแล้วเดี๋ยวมึงเจอกูอีกแล้วเออ
ผมก็โอ้โห
โอ้โห
หนีจากนู่นมามาเจอ
เจอคนที่นี่
แล้วค่อนข้างเกเรคนนี้ค่อนข้างเกเร
เออเออเออ
แต่รู้ไหมว่าคนที่เกเรคนนั้นน่ะปัจจุบันนั่งกินเหล้าอยู่กับผม
เออตอนคือมันเป็นเพื่อนกันตอนโตนี่ไงแต่ตอนเด็กนี่มันไม่ได้เลยโอ้โหมันไม่ได้
เป็นเพื่อนกันจนโต ใช่มันมันไม่มาให้เสียไง
เสียไม่ได้เลย
ใช่แล้วบังเอิญที่ผมเข้าไปเนี่ยนะพอดีได้บารมีพี่ชาย
อ๋อเออเออเออ
อ่าคือเป็ดบีเค
อ่าอ๋อพี่พี่ชายที่
ยุคยุคนั้นเขาไอ้คนคนคนที่ขับแท็กซี่
ที่เป็นฝาแฝด อ๋อโอเคโอเคเออเออเออคนโตคนโต
คนโตคนโตคนนั้นเขาไปเป็นมือกลองอยู่นั่นเขาเลยฝากพวกขาใหญ่หอนอนต่างๆบอกกับน้องชายพลาดพลั้งมาอะไรเงี้ยให้ดูแลให้หน่อย
ครับ อ่าอ่า อ่าอ่า
โชคดีตรงนั้น
รอดไปได้พี่ชาย
อือหื อใช่
ไม่งั้นเจอไอ้นั่นอีกแล้ว
โดนอีกนะใส่สโลงมาเลยนะ
โอ้ยนั่นเลยนะ
อ่าก็สื่อว่าถือว่าเกเรอยู่ข้างในก็ผมใช้ได้อยู่
โอ้โหตามเรื่อง เออใส่สโลงได้นี่ก็ไม่ไม่ธรรมดานะ
ใช่ใช่ใช่ ก็เลย
อ่ะแล้วเดี๋ยวขอแผนนี้ก่อนแล้วเขาตามพี่ไหมแล้วใครออกตัวให้ตอนนั้น
ไม่ตามเพราะเขารู้ว่าผมอยู่บ้านบ้านใหญ่
อ่าพอพี่ชายพี่ฝากปุ๊บส่งบ้านขาใหญ่ปุ๊บอ่ะมันรู้แล้วโอเคไม่ได้ว่าแต่เดี๋ยวงานเข้า
อ่า รู้แล้วก็คือ ไม่ตามผม
อ่า
ไม่ตามเรื่องผม ก็เลยแบบก็ยังมีก็ยังมีมองผมอยู่นะ
อ่าเขาเขาก็เก็บไว้เออเก็บจังหวะไว้ไม่เป็นไร
คือเราผมพลาด อ่าเราผมบอกอ่าใช่
วันนี้ไม่ได้เดี๋ยววันหน้าก็ต้องได้
แต่ผมก็แค่ว่าไม่เป็นไรกูอยู่บ้านใหญ่
อ่า
ก็คิดว่าเพราะบ้านเราก็คงจะมีดีพออะอะไรเงี้ยอะไรมันแตะเราไม่ได้อะไรเงี้ยอ่าผมก็เลยไปอยู่หอนอนหนึ่งหอนอนตอนนั้นหอนอนหอนอนหนึ่งที่ผมอยู่เป็นหอนอนแรกรับนะ
อ่าอ่าอ่า อ่า ครับ อ๋อสองยุคของพี่ใช่ถ้ายุคผมหอสองแล้วอ่าอืม
อ่าแรกรับนะเป็นหอนอนไม้ อ่าผมก็ไปอยู่บ้านอ่าเจโอ
อ่าผมไม่
โอเจอาร์
อ๋อพี่โอเจอาร์อ่าผมไม่รู้จักหรอกพี่
อ่าแล้วเจโอสมชายปังกลาง
อ่าอ่า
คนนี้เขาดีนิสัยดีมากเขาค่อนข้างจะว่ากันเอง
ครับ อ่า
แล้วฝากฝากดูแลเราอย่างดีเขาดูแลเราอย่างดีเลย
อืม
แต่ไอ้ดูแลเราดีก็จริงอยู่แต่เราค่อนข้างเกเรติดนิสัยจาก
อืม เออ
เมตตามา
อ่า
เพราะเรายังเรายังคิดว่าเราเรายังใหญ่อยู่นะ
เอายังอ๋อเขาเรียกจมไม่ลงภาษาแบบนี้ถูกไหม
อ่าจบจบไม่ลง
คือแบบมาแล้วคิดว่าข้าเนี่ยยังแน่อยู่อ่า
อ่าเอ้ยผมมาถึงตรงนี้แล้ว ต้องมาแจ้งเกิดที่นี่ให้ได้
อ่าความคิดเด็กๆตอนนั้นนะเออ
คิดนะ ใช่ตอนนั้นคือเราก็พยายามเกเรเหมือนกันตอนนั้นก็คือว่าเกเรก็สุดๆกัน
อืม
ก็เลยมาอยู่บ้านเจียวเขา
อืม
แต่พอบ้านผมมาช่วงหลังเขาไม่เอาผม
เออ
ผมสร้างเรื่องตลอด
ดื้อดื้อดื้อไปหน่อย
สร้างเรื่องจนเขาไม่เอาผมเลยอะ
อืมตอนนั้นพี่มาถึงพี่ได้ยอดเลยเหรอ
ยังไม่ได้ยอดผมยังไม่ได้ยอดแต่ผมก็ชอบแกล้งบ้าอยู่อย่างเงี้ยแหละ
อ่า
คือใครมีอะไรผมก็เอาเอานะไม่ใช่ไม่เอาเอา
อ่า แล้วเคยโอ้ยอย่างนี้ไม่ไม่ไปโดนขาใหญ่บ้างเหรอไปโดนลุมโดนอะไร
คือมีเขม่ง
อ๋อผมเข้าใจพี่แล้วพอพี่รู้ว่าอยู่กับบ้านคนเนี้ยเพราะบ้านพี่เป็นขาใหญ่เนี่ยพี่ก็
อืม
เอาเลยใช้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 หน้าเสือเขาเนี่ย
จะอ่าพื้นที่ตรงนี้เลย
หาเรื่องเลยแต่เขาเนี่ยไม่รู้
อ่าใช่ เขาไม่รู้เขาไม่เคยรู้มาก่อนเลย
ว่าพี่เนี่ยเริ่มเอาไปเกเรคนอื่นละลานละ
ใช่ แต่เขารู้อย่างเดียวคือน้อยเป็ด
อ่า
อ่าแต่ทีนี้คิดว่าเราจะไม่เกเรมั้ง
อืม